เมืองที่มีสายน้ำชีไหลผ่าน สะดืออีสานศูนย์กลางบ้านเฮา
แหล่งอารยธรรม คู่วัฒนธรรมแต่นานเนา
เมืองบ่มีภูเขา สาวงดงามคือมหาสารคามบ้านเฮา
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียนและเด็กอนุบาลสองทับหนึ่งที่น่ารักทุกคนพบกับ teacher น้อยและก็ teacher กิ๊กเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณครูทั้งสองคนจะพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับจังหวัดมหาสารคาม เด็กๆรู้ไหมครับว่าจังหวัดมหามหาสารคามของเรานั้น มีประวัติความเป็นมาอย่างไรครับ มาฟังเลยนะครับเด็กๆมหาสารคามนั้น ได้แยกตัวมาจากเมืองร้อยเอ็ดนะครับมาตั้งเมืองใหม่ที่กุด ยางใหญ่หรือกุดนางใหญ่ปัจจุบันนี้นะครับโดยมี ท้าวมหาชัยหรือท้าวกวด เป็นผู้ก่อตั้งเมืองมหาสารคามคนแรกนะครับเด็กๆจำไว้นะครับท้าวมหาชัยเป็นผู้ก่อตั้งเมืองมหาสารคาม คุณครูกิ๊กเมืองมหาสารคามนั้นมีสัญลักษณ์ประจำจังหวัด มีอะไรบ้างคุณครูกิ๊ก
สัญลักษณ์ประจำจังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็คือตราประจำจังหวัดนั่นเองค่ะ
เอรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนครูกิ๊ก
ดังภาพเลยค่ะเด็กๆ เป็นภาพต้นไม้ใหญ่นะคะ แล้วก็ท้องทุ่งนะคะ
อันนี้คือตาประจำจังหวัดมหาสารคามนะครับเด็กๆแล้วยังมีธงประจำจังหวัดด้วยนะครับเด็กๆไปดูกันเลยครับ สีน้ำตาลและก็สีเหลืองนะครับเด็กๆเป็นตาหรือธงสัญลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคามนะครับเด็กๆนอกจากนั้นก็ยังมีดอกไม้ประจำจังหวัดมหาสารคามเด็กๆทราบไหมครับว่าคือดอกอะไร ดอกอะไรครับครูกิ๊ก
ดอกลีลาวดีนั่นเองค่ะ
ไปชมกันเลยครับ ดอกลีลาวดีนะครับเด็กๆจำให้ขึ้นใจเลยนะครับต่อไป มีสัตว์ประจำจังหวัดมหาสารคามของเราคือตัวอะไรครับเด็กๆติ๊กตอกติ๊กตอกจำได้ไหมครับจำไม่ได้ครูกิ๊กบอกเด็กๆหน่อยครับ
ก็คือปูแป้งนะคะ หรือว่าปูทูลกระหม่อมนั่นเองค่ะ
มีที่เดียวในจังหวัดนี้ที่เดียวในโลกนะครับเด็กๆอยู่ที่ป่าดูลำพันธ์ครับเด็กๆไปชมได้เลยนะครับปูทูลกระหม่อมนะครับ ดูรูปร่างหน้าตาได้เลยครับ ต่อไป สิ่งสำคัญ คือคำขวัญประจำจังหวัดมหาสารคาม มหาสารคามมีคำขวัญประจำจังหวัดว่าไงครูกิ๊ก
คำขวัญประจำจังหวัดมหาสารคามนะคะ พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานครค่ะ
เป็นไงครับเด็กๆ คำขวัญประจำจังหวัดมหาสารคามเอาอีกรอบหนึ่งครับคุณครูกิ๊ก
พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานครค่ะ
มหาสารคามมีสถานที่ท่องเที่ยว ที่จะพาแขกบ้านแขกเมืองไปชมที่ไหนบ้างคุณครูกิ๊ก
ในจังหวัดมหาสารคามของเรานะคะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ ที่โดดเด่นแล้วก็มีความเป็นมหาสารคามมากที่สุดนะคะ ก็คือพระบรมธาตุนาดูนนั่นเองค่ะ
เด็กๆชมภาพเลยนะครับพระธาตุนาดูนนะครับเด็กๆต่อจากนั้นล่ะครูกิ๊กไปเที่ยวไหนอีก
จากนั้นนะคะก็มีสะพานไม้แกดำนะคะ ที่อำเภอแกดำ
สะพานไม้แกดำนะครับเด็กๆต่อไปคุณครูกิ๊ก
วัดหนองหูลิง อำเภอแกดำค่ะ
วัดหนองหูลิงครับเด็กๆต่อไปคุณครูกิ๊ก
ขยับเข้ามาในเมืองนะคะ วัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ
ชมภาพเลยครับวัดป่าน้ำน้ำเย็นสวยงามมากนะครับเด็กๆต่อไปครูกิ๊ก
อุทยานวังมัจฉาค่ะ
อุทยานวังมัจฉานะครับเด็กๆไปชมปลากันนะครับต่อไปครับครูกิ๊ก
ต่อไปนะคะก็วนอุทยานโกสัมพีนะคะ เด็กๆไปดูลิงนะคะ
ชมภาพเลยครับมีฝูงลิงแสมสีทองนะครับเด็กๆรอให้เด็กๆไปชมอยู่นะครับ
แล้วก็ถ้าเด็กๆอยากดูปูแป้งนะคะ ปูประจำสัตว์ประจำจังหวัดนะคะ ก็ที่อำเภอนาเชือกค่ะ ที่ป่าดูลำพันธ์ค่ะ
ตามนี้เลยนะครับเด็กๆและอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้นะครับเป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมืองคือศาลหลักเมืองของเรานั่นเองนะครับตามภาพนี้เลยครับเด็กๆเอ๊ะสถานที่ท่องเที่ยวเราไปแล้วจะรู้จักประเพณี ประจำจังหวัดมหาสารคามมีประเพณีอะไรบ้างคุณกิ๊ก
ประเพณีประจำจังหวัดนะคะ ก็ได้แก่บุญเบิกฟ้างานกาชาดค่ะ นะคะ แล้วก็มีประเพณีแห่เทียนนะคะ ประเพณีกองยาววาปีนะคะ ที่เป็นที่โดดเด่นแล้วก็ มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะ
บุญบั้งไฟแล้วครับคุณกิ๊กมีไหมครับ
มีเช่นกันค่ะ
เด็กๆนะครับ ประเพณีของเรามีมากมายเลยนะครับตามที่สิบสองคลองสิบสี่ของแต่ละคุ้มนะครับเด็กๆเด็กๆได้ร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครองได้เลยนะครับ คุณครูกิ๊ก สำหรับ หน่วยนี้เด็กๆต้องทำอะไรบ้างครูกิ๊ก
สำหรับหน่วยการเรียนรู้จังหวัดของเรานะคะ ก็ให้เด็กๆท่องคำขวัญประจำจังหวัดนะคะ อัดคลิปวิดีโอท่องคำขวัญประจำจังหวัด ส่งมาในไลน์กลุ่มห้องของเราด้วยนะคะเด็ก
ท่องว่าไงบ้างครูกิ๊ก
ๆ พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานครค่ะ
ง่ายนิดเดียวนะครับเด็กๆ แล้วก็มีใบงานประจำหน่วยด้วยนะครับเด็กๆ ทำเสร็จแล้วทำไงครูกิ๊ก
ทำเสร็จแล้วนะคะเด็กก็ถ่ายภาพนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มห้องของเรานะคะเด็กๆ คุณครูรอชมอยู่นะคะ
สำหรับวันนี้ teacher น้อยกับ teacher กิ๊ก goodbye ก่อนนะครับเด็กๆ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ